เปิดบ้านของหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่ชลบุรี ถ้ากล่าวถึงพระเอกหนุ่มมาดเข้มอย่างเอสและก็หลายคนคงจะรู้จักกันดีค่ะ ล่าสุดกับบทผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อีกครั้งในบทสารวัตรเตชิต ซึ่งจากละครแอคชั่นสุดมัน กุหลาบเกราะเพชร ที่โชว์ลีลาการบู๊ขั้นเทพจัดหนักจัดเต็มเล่นจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทน ก็แสดงด้วยตัวเองแบบตัวต่อตัวเลยแล้วค่ะก่อนเข้าสู่วงการเจ้าตัวเองนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่มีไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งเขาเองย้อนกลับไปค่ะ ตอนที่เพื่อนพี่เอสุภาชัยเนี่ยไปเจอผมที่ทำบุญ ก่อนจะชักชวนเข้าวงการ เราเป็นคนค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเยอะพอสมควรครับ ก็เป็นคนที่ต้องเป๊ะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก่อนเข้าวงการค่อนข้างต่างกันไปครับ ในมุมความขี้เล่น ต่างกันในมุมของความที่กล้าพูดกล้าแซว เมื่อก่อนเป็นคนออกแบบค่อนข้างซีเรียสกับชีวิตอาชีพก่อนหน้าได้สายการเรียนด้วยการที่ช่วยงานคุณพ่อทำให้เราเป็นคนที่มี character ขรึมๆ มีครอบครัวที่ perfect แบบเรียบร้อยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกมาดเข้มของทางช่องเจ็ด ซึ่งตัวหนุ่มเอสเองเนี่ยเขามีภรรยาสาวเป็นชาวต่างชาตินะคะเพิ่งคลอดลูกคนแรกไปนั่นคือน้องวาเลนติน่านั่นเอง ต้องบอกว่าน่ารักมากๆด้วยละค่ะ ครอบครัวนี้เนี่ยย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ วันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปส่องบ้านของเขากันค่ะนางบอกว่าใหญ่โตโออาอลังการมากค่ะ สระว่ายน้ำและสนามหญ้าเองเนี่ยก็มีไว้เพื่อเตรียมให้กับลูกสาวได้วิ่งเล่น สำหรับบ้านหลังนี้จะน่าอยู่ขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ